ในยามที่ชีวิตล้มเหลวตกทุกข์ได้ยากหากนึกอะไรไม่ออกก็ขอให้นึกถึงคุณงามความดีที่ตนเองนั้นเคยสั่งสมมา เทพเทวดาเขาจะไม่ยอมทิ้งคนดีอย่างแน่นอน ขอให้พากันทำไปเถิดคุณงามความดีจะด้านใดฝ่ายไหนก็ตามจะเป็นการทำบุญทำทานช่วยเหลือคนทุกข์ตกทุกข์ได้ยากหรือแม้แต่การปฏิบัติธรรมกรรมฐานสิ่งที่พูดมานี้ก็อยู่ในฝ่ายดีมีหลักคือทานศีลภาวนา สามอย่างนี้พากันตั้งใจทำไปเถิดนี่แหละคือเกราะคุ้มครองคนดี ทานก็มีอานิสงส์อย่างหนึ่ง ศีลก็มีอานิสงส์เพิ่มพูนขึ้นภาวนาก็มีอานิสงส์เพิ่มพูนขึ้นไปอีกนี่แหละคือทางแห่งคนดีที่เราควรที่จะเอาใจใส่ ไม่ใช่เป็นคนดีมีหน้ามีตาในสังคมอย่างนั้นมันยังไม่ดีทั่วดีจริงมันต้องดีที่ตัวดีที่ใจของเราเองนี่แหละ และการทำความดีในหลักของทานศีลภาวนาไม่ต้องกลัวว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นทำไปเถอะทำด้วยใจ คนไม่เห็นแต่เทวดาเขาเห็น